เปิดภาพนาตาลีในวัย สี่สิบสอง กะรัต สวยออร่ามาเต็ม ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงชื่อดังนาตาลีเจียวานนท์หลังจากที่ได้แต่งงานไปกับสามีฟลุกเกริกพลมัสยวานิชก็มีลูกสาวด้วยกันชื่อว่าน้องนาตาชากำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ บอกเลยว่าแม้นาตาลีจะอยู่บ้านเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่ปล่อยตัวเองให้ดูโทรมเลย สวยออร่ามาเต็ม เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยฉ่ำมาก จนทำเอาคุณแม่หลายๆคนต่างพากันอิจฉาไม่ไหวแล้ว สวยหน้าแถมหุ่นยังเป๊ะปังอีกด้วย เธอดูแลตัวเองดีมากจริงๆนะเนี่ย ล่าสุดนาตาลีได้โพสต์ภาพตัวเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ใส่เสื้อสีขาวกับกระโปรงยีน ลุคนี้ดูสวยละมุนไปหมด แถมดูหน้าเด็กลงอีกด้วย อย่างกับเป็นพี่สาวของนาตาชาอะไรแบบนั้นเลยค่ะ ละมุนตาละมุนใจเกินต้านมากแม่ สี่สิบสอง ยังแจ๋ว สวยออร่ามากแม่ ขอบคุณข้อมูล หลี่ underscore นาตาลี